ให้สอนสอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ กินสองช้อน เดี๋ยวมารินชงให้หน่อยนะ
ให้กินสอนสอน
นี่
กิน
ผมนี่ นี่ รอกินนมเลยค่ะ
มาดูดิ เอ๊ะ ดูนะ
ไปเลย
เอาละครับ ผมเดินสนุกเลยครับ